กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมจีอาร์วันนี้ผมก็มาสอนโหลด Minecraft ศูนย์จุดสี่จุดสาม เมื่อกี้เข้าเข้าผิดนะครับผม เดี๋ยวข้ามไปเข้ากันไปเดี๋ยว มาแล้วผมนี่ก็ของแท้มาเมื่อกี้เข้าอะไรไม่รู้ครับผมอ่ะผมก็กดดาวน์โหลดผมให้ลิงก์อันนี้ใต้ล่างคลิปเลยครับ ผมอ่ะเดี๋ยวรอให้ดาวน์โหลดเสร็จกันอย่างเช่นเคย นี่ก็ติดตั้งครับผมนี่ก็ต้องรอไปก่อนครับ ไม่นานเท่าไหร่
อร่อย
เออ นี่ผมไม่ได้อยู่ในห้อง cast เกมหรอก ผมในผมผมก็นอนกับพ่อแม่ไอ้บูมครับผม โอ้ยไอ้บูมเป็นน้องผมครับ เฮ้ย คนตีครับไอ้บูม
ภาษา
น้องบูมครับผม น้องบูม
จากกวน
คนตีครับคุณบูมน้องบูม
จากกวนตีน
เดี๋ยวข้ามไปตอนที่ติดตั้งเสร็จกันนะครับผมไม่นานชิบหายนะครับไม่รู้ นี่ก็ได้ละ มาครับไปผมจะเข้าไปดูใช่ของแท้ไหม แล้วผมก็นี่ผมก็สอนโหลดเพราะคุณบูมเขาก็จะเอาชีวิตรอดกับผมครับนี่ก็ผมก็แจกแบบไป อันนี้แหละ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม โอ้ย ขอจบเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมผมจะให้ลิงก์อันนี้ใต้ล่างคลิปนะครับสวัสดีครับ